สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้มาอยู่กันที่นาวาร่านะครับ นาวาร่าปีผลิต สองพันสิบสองจุดสิบสาม ถ้าภาษาทั่วไปเขาก็บอกว่าเป็นรถปี สองพันสิบสาม นั่นแหละ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองจุดห้า เอส อี สองจุดห้า เอส อี เครื่องดีเซล จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เราขาย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคาฟังได้เลยแหละ ขายจะเท่าเฟียต้าแล้ว แพงกว่าหน่อยแล้วกัน รถทำมาหากิน ปีใหม่ด้วยปี สิบสาม เครื่องนิ่งกริบนะฮะ iPhone จะดังหน่อย แต่ตัวจริงไม่ได้ดังเลยนะครับ iPhone จะดัง เครื่องนิ่งกริบแห้ง ไม่มีเยิ้มนะฮะ แต่ที่ลูกค้าเห็นเยิ้มๆนี่แว็กซี่ฮะ แว็กซี่ น็อตครับ น็อตไม่ค่อยขยับนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอน คันหน้าเดิม คันหน้าเดิมล้านเปอร์เซ็นต์ ฝาโปรงหน้าเดิม เนี่ยฮะ สติ๊กเกอร์ฝาโปรงหน้าด้านหน้าสุดเดิมนี่จบแล้ว เนี่ยด้านนี้จบแล้ว ไม่มีชนแน่นอน ไม่มีชนหนักแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยน็อตตัวนี้เดิมนะครับ เพจเดิมนะฮะ ตัวนี้สวย ไม่เคยชน จัดไฟแนนซ์ได้ถึง สองแสนเจ็ด ใครจะจัดไปทำทุนก็ได้นะ เครดิตดีจัดได้ถึง สองแสนเจ็ด เลย ปี สองพันสิบสาม ที่อื่นผมจะบอกให้กระซิบเบาๆ ที่อื่นขาย สองแสนเจ็ด สองแสนห้า เราขาย สองหนึ่งเก้า จัดไฟแนนซ์ อ่าถ้าสดลดให้อีก สองหมื่น เอา สดลดไป สองหมื่น แสนเก้าเก้า เดี๋ยวจะหาว่าไม่ใจ ผมขายของแพงไม่เป็น ไม้สองแสนนะฮะ ไม่ได้กอ เดี๋ยวนี้จะไม่กอแล้ว ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้จะไม่กอ ไม่กอ อันนี้ไม้แท้นะครับ เบาะหนังนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็น แอร์เย็น ไม้สองแสน ไม้เดิมเดิม เบาะหนังนะครับ เบาะหนัง สีบอลเงิน สีเดิม สีจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะฮะ นี่กันรอย กันรอยป้ายแดง จะมีทุกคันซ้ายขวา บ่งบอกว่าไม่เคยชนหนักนะครับ คัสซีแห้งๆ คัสซีแห้งๆ นะครับ บ่งบอกไม่มีชนหนัก ตัวนี้ผ่อนตกเดือนละ สี่พัน สี่พันเท่าไหร่ สี่พันห้า สี่พันห้า ครับ กระบะนาวาร่าหัวเดียวเครื่อง สองจุดห้า นะฮะ เครื่อง สองจุดห้า ล้อเดิมๆเลยกระทะ นี่สีเดิมเนี่ยเห็นป่ะ รอย มาร์กรอย รอย มาร์ก มาร์กกัน กันหิน จับมือซ้ายขวาบ่งบอกว่าไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ ไม่มีชนหนักแน่นอน ดูเม็ดอาร์คอ่ะดึงเม็ดอาร์คให้ดูด้วยอ่ะ นี่ เม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีชนไม่มีคว่ำ ไม่มีชนไม่มีคว่ำอ่ะเดิมไหมเดิมแน่นอน เดิมแน่นอน นาวาร่าหัวเดียวปีสองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า จัดไฟแนนซ์ได้ สองแสนเจ็ดหมื่น เราขาย สองหนึ่งเก้า หนึ่งแสนสองหมื่นเอ้ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเอ้ยสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท นะฮะ ผ่อนเดือน สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ก็หากินได้เอาอะไรรถปีสิบสามนาวาร่าดีเซลนะ เครื่องดีเซล จัดไฟแนนซ์ได้เต็มโน่นจัดเอาไปทำทุนสักครึ่งแสนก็ได้จัดได้ สองแสนเจ็ดหมื่น สดหนึ่งเก้าเก้าลดให้นะครับติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องโทรมา เราเอาไวเราขายเอาไวขายไม่แพงขายไม่แพงนี่ให้เงินเย็นๆนี่ซื้อไปขายต่อยังได้เลยปีสิบสาม ปีสิบสามนี่เราขายถูกมากสองหนึ่งเก้า สดแสนเก้าเก้า แสนเก้าเก้าคานหน้าเดิมสวย ผ่อนเดือน สี่พันห้าร้อย ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่ารถเรานี่ไม่แพงเราขายแพงไม่เป็น นะฮะเราขายแพงไม่เป็นเราพออยู่พอกินพอนอนหลับสบาย เอ่อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะไม่ชอบคันนี้ก็คันหน้านะครับ แม่แม่ แอดมินแนะนำว่าให้ถ่ายรูปหน้าเต็นท์นี่แหละนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ต่างจังหวัดมัดจำมาเยอะ เพราะเขาจะได้กล้ามัดจำนะฮะว่าเอ้ยเรามีหน้า เรามีหน้า มี ไว้วางใจได้นะครับ <coughs> นะครับเนี่ยถ่ายให้ติดเลย ถ่ายให้ติดแบบนี้เลย นะครับแอดมินบอกว่าดีเพราะว่าเขาจะได้กล้ามัดจำนะฮะเพราะว่าเราฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันออกรถไม่ต้องจ่ายอะไรแม้แต่บาทเดียวโอเคครับขอบคุณครับ